อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กับพี่พิมพ์เลยนะสิ่งที่อยากจะคุยวันนี้เลยคือพี่พิมพ์วันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากนะและดูจากหน้าตารูปร่างเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยว่านี่คืออดีตนักโทษที่สมัยหนึ่งเนี่ยสุดๆถือว่าสุดๆนะฮะแต่วันนี้พ้นโทษมาทั้งหมดสิบแปดปีแล้วและประสบความสำเร็จในการเปิดร้านสักคิ้วอานาเซีย ผมอยากจะให้เล่าประสบการณ์พวกนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ดูอยู่ โอ้โหตอนนั้นติดคุกอายุเท่าไหร่ฮะ
อืม ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ
เออยี่สิบ
ยี่สิบโดนคดีอะไรฮะ
คดีจำหน่ายและเสพ
ทั้งเสพทั้งขาย
เสพมันขาย
พี่เริ่มเข้าสู่วงการการติดยาแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มสาม
มสามก็ประมาณสิบห้า ประมาณอยู่ประมาณนี้ เฮ้ยจุดมันทำยังไงพี่ถึงกลับไปเสพยาได้เข้าไปเล่นยาได้เพราะอะไร
เพราะว่าสังคม
อืม
สังคมแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เราอยู่ในสังคมที่แบบ รอบกายอะหมด
อืม
อืม
หมายความว่ารอบกายเราเนี่ยใช้ยาเสพติดหมดเพื่อนฝูงเราใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนฝูงเออเขาเรียกว่า ละแวกบ้านดีกว่าละแวกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะพูดอย่างนี้คือสลัม
<laughs> อยู่สลัม
คือพี่อยู่สลัมมาก่อน
เชิงเชิง
เชิงเชิงแบบนั้นมาก่อนอ่ามันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่
อ่า อยู่แถวสี่แยกบ้านแขกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประคองตลาด
โอ้โหสายฝั่งธนเลยนะเนี่ยสี่แยกบ้านแขกอืมอืมโอ้โหอ่ะพอเข้าไปเริ่มติดยาปุ๊บเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการการขายได้ยังไง
อืมพระนครด้วยพระนคร อืม ก็ไม่พอไงก็คือ
อืม
ไม่มีตังค์ใช้ละก็คือก็เลยต้องไปหาอะไรที่แบบเหมือนเดินแรกๆก็เดินยอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออเดินยอดไปแล้วก็มันก็ไม่พออีกเพราะหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
ใช้หนักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จนแบบเข้าสู่ผู้ขายใหญ่
รายใหญ่เลย เคยบอกว่าเคยทำให้คุณแม่เสียใจช็อตนั้นคืออะไรอ่ะ
ก็วันแม่เลยอ่ะ
วันแม่เลย
อืม
ทำอะไรฮะ
ก็เสพแม่ปีนดูถามว่าทำไมมึงเข้าห้องน้ำนานจังวะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ปีนดูว่า
อืม
มึงทำอะไร กำลังโจ้งเลยกำลังโจ้งเลยอย่างเงี้ยถาม ปุ๊ทำอะไรอ่ะ
อืม
จะไปตายหมดเลย มือสั่นพอไปมอบไปนี้เลย มอบ
อืม
มอบเสร็จก็บอกมึงทำอะไรมึงเนี่ย ที่เห็นแหละ
แต่คือยอมรับ
เท่านั้นก็ตุ๊บตับตุ๊บตับ อืมก็ไม่สู้เลยอย่างเงี้ยอืมก็ยอมมอบ
อืม อืมอืม มอบก็คือแม่จับได้ว่าติดยา
อืม
เป็นสิ่งที่รู้สึกสะเทือนใจไหม
ก็ สะเทือนใจอยู่ก็แต่แต่มันก็วัยนั้นอ่ะอืมรู้สึกเสียใจรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแม่เขาก็เสียใจทั้งพ่อทั้งแม่แหละอืมก็เลย
อืมด้วยความเป็นวัยรุ่น อืมอืม อืม
ก็ ยังรู้สึกเสียใจนะแต่ก็ไม่เลิก
อืมอืม อืมก็ยังกลับไปเสพเหมือนเดิม
อืม เรื่อย
เรื่อยๆจนไปถูกจับเยอะแค่ไหนอ่ะ
ๆสองพันเมตร
โอ้ยสิบแปดปีที่แล้วสองพันเมตรนี่ศาลตัดสินมาเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อสิบสี่ปีหกเดือนเพราะมีใบแดงด้วย
อืมและส่งไปที่ไหนฮะ
เอ่อบางบอน
และยุคสมัยนั้นเดินก้าวเข้ามาในบางบอนเนี่ยรู้สึกยังไงก้าวแรกที่ถูกจับเข้าอยู่ในคุกอ่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าแบบเพราะว่าตอนที่เข้าไปไม่สบายด้วย
อืม
เหมือนเสพหนักเยอะแล้วแล้วไอเป็นเลือดเออ
อ่า อือหือ
ไปโดนคู่คดีคนหนึ่งรุ่นน้องอะไรเงี้ยเออเสร็จเข้าไปก็รู้สึกแบบเราไอกระทอกกระแทกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอืมก็รู้สึกสโลฟเลอ่ะอืมเรายังไม่รู้ว่าว่าแบบมันมึนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมมันยังไม่ฟื้นอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
อืมก็
แล้วพี่อยู่ไปเนี่ยอยู่ใช้เวลาในการอยู่คุกทั้งหมดกี่ปี
อยู่ใช้เวลาอยู่มันสี่ปีนิดๆอืม
ทำไมมันติดแค่สี่ปีโทษสะสิบสิบกว่าปีอย่างเงี้ย
มันเหมือนมีความความเป็นความโชคดีอ่ะทั้งทั้งที่คู่คดีกันอ่ะตัดมาเจ็ดปีหกนะ
อ่า อืม
แต่เราอ่ะตัดมาเจ็ดปีสิบสองเอ้ยเออสิบสี่ปีกว่าแล้วลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกสู้ไปไปมาตำรวจบอกให้รับเถอะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อืม อืม
พอรับเสร็จมันก็ให้ลดเหลือมาเจ็ดปีสิบสอง
อืม
คู่คดีเจ็ดปีหก
อืม
แต่ออกก่อนคู่คดี
อืม
เออเหมือนเราทำพักโทษได้เร็ว
อืม
แล้วก็ เราเราวทลดลดวันต้องโทษอีกอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ดีๆมันก็ได้ออกเร็ว
อืม อืม อืม
อืม
แต่ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ได้กลับไปสู่กระบวนการแบบเดิมอีกไหม ไปอีกเหรอ ไปล้มลุกคลุกคลานอีกกี่ปี
ก็รู้ตอนแรกๆก็ ยังไม่ยุ่งแต่ด้วยทุกอย่างแม่งบีบหมดเลย
อืม
ทั้งสภาพครอบครัวทั้งพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่ได้เป็นคนมีอ่ะครอบครัวไม่ได้เป็นคนมีอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนออกมาเนี่ยมีเงินเก็บออกมานะก็ใช้เงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ที่จะเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่เงี้ยแต่ทุกอย่างอ่ะมันกระท่อนกระแท่นที่ที่อยู่ก็ไม่มีต้องไปอาศัยนอนในบ้านยายอะไรเงี้ยที่ที่สี่แยกอ่ะก็นอนข้างบันไดอ่ะเข้าใจปะเป็นบันไดที่ขึ้นไปอ่ะแล้วก็นอนอยู่ติมตรงริมอ่ะ
อืม อืม อืม
เออแค่นั้นน่ะแล้วจนแบบเราก็มีเงินก้อนหนึ่งเราแบบน่าอยู่ที่นี่มันก็ ไม่น่ารอดอะไรเงี้ยก็เลยออกไปเช่าห้องใช้เงินที่มีอยู่เช่าห้องพอเช่าห้องคนเดียวมันก็รู้สึกแบบ
อืม
ที่บ้านก็ต้องส่งอะไรเงี้ยเพราะพ่อแม่อยู่อยุธยาก็ต้องส่งไปไปมาไม่พอ
อืม
ไม่พอก็ กลับเข้าไปอีกหวนอีก
หวน กลับไปสู่กระบวนการเดิมตอนนี้เสพด้วยไหม
อืม ใช่ เซฟอีก
ขายได้ไหม
ขายอีก
ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในโลกภายนอกที่ไม่โดนจับเลยเป็นเวลากี่ปี
อืมประมาณอีก สี่ห้าปี
แล้วเหตุใดถึงทำให้แบบเฮ้ยหยุดแล้วไม่เอาละ เลิกแล้วเฮ้ยขายอยู่ข้างนอกสี่ห้าปีหกเจ็ดปีไม่โดนจับนี่มันถือว่าฝีมือนะ
ก็ไม่ ก็รู้สึกว่า มันก็โดนแหละแต่ระหว่างทางมันโดนอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าแบบ
อืม มันก็หลบ
มันทำแล้วไม่เหลือ
อ่ามันก็หลบ
อ่ะทำแล้วไม่เหลือ
ถ้าพูดง่ายๆเมื่อก่อนตำรวจจับเรามันก็ถ่ายตังค์
อืม
ตำรวจชั่วมันมีอยู่เนี่ยตรงๆเลยมันจับเราเสร็จปุ๊บเนี่ยค้ายามันก็จะถ่ายเงินเราเราก็จ่ายเงินมาเราก็หลุดรอด
อืม ใช
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ไม่ต้องกลับเข้าไปสู่กระบวนการแบบนั้น
่ ใช่
อันนี้ไม่ได้แนะนำนะฮะแต่มันเป็นการดิ้นรน
อ่าใช่
และจุดไหนทำให้พี่แบบเฮ้ยพอแล้วไม่ยุ่งกับยาเสพติดไม่ขายแล้วไม่เอาแล้ว
มันรู้สึกอิ่มตัวตรงที่ว่าแบบทำก็ไม่เหลือ
อื
เสพไปก็ประสาทเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม อืม
คืองานมันมันมีงานงานประจำอยู่ด้วยคือโดนจับโดนโดนจับตอนที่ทำงานประจำอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วมันก็ต้องเสียงานถูกไหมพองานเสียงานปุ๊บมันก็แบบเอ้ยไม่ไหวแล้วมันอิ่มตัวแล้วเสพไม่รู้เสพได้อะไรย้อนไปดูพ่อแม่อย่างเงี้ยวันนั้นคือจุดที่ต้องเลิกเพราะว่าพ่อแม่ก็โดนไล่ที่
อืม อืม อื
โดนไล่ที่จากที่ที่ที่วัดมอเนี่ยสี่แยกอ่ะเออพอโดนไล่ที่เขาก็แบบไม่มีที่จะอยู่ต้องตีกลับไปอยู่อยุธยาหมดเลยขนไม่หมดเลยอ่ะ
อืม
ทุกอย่างแบบกระจายหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยแม้กระทั่งรถ
อืม
ครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ากูควรเลิกละกูควรหยุดแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าวันที่หยุดวันที่ที่คิดตัดสินใจเลยโดนจับพร้อมลูกชาย
อืมแต่อันนี้อันนี้หลุดรอดมาได้นะ
ใช่ตอนนั้นน่ะลูกลูกกำลังเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยลูกกำลังสองขวบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อ่า ครับ อืม
สภาพนี้กูไม่ได้
อืม
ที่จะให้ลูกมารับรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบตั้งใจเลยเข้าไปที่วัดพระแก้ว
อืม
เข้าไปที่วัดพระแก้วแล้วก็ตั้งมั่นสาบานเลยว่าแบบจะขอกลับตัวเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยหาที่ยึดเหนี่ยวก่อนก็ถ้าเกิดเลิกได้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ชีวิตอะ
อืม
กราฟขึ้นอย่างเดียวแบบโด่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ระหว่างทางที่เลิกที่ต้องเก็บตัวอยู่คนเดียวเนี่ย
อืมอืม
มันสุดจริง
อืม
หนึ่งเงินก็ไม่มี
อืม
ยาก็อยาก
อืม
อืมแถม ตอนนั้นก็ไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบต้องต้อง
อืม อืม
เก็บกั้นอะเก็บกดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแบบไม่มีที่พึ่งทางใจไม่มีที่พึ่งอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องอยู่กับอยู่กับมันให้ได้เพื่อความคิดแค่แบบคิดอย่างเดียวก็คือแบบอยากเลิกอยากอยากอยากเป็นคนดีอะไรแค่นั้นเองอืม
อืม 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 คือผมอ่ะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะท่านผู้ชม ผมก็มีภรรยามีลูกอยู่กับแฟนเนี่ยผมว่าผู้หญิงเนี่ยมีความ แกร่งอดทนอ่ะลึกๆอ่ะมากกว่าผู้ชายในความรู้สึกผมนะคือทั้งพี่สาวผมทั้งหลายๆคนพี่พิมพ์เป็นอีกหนึ่งคนที่ ยามที่ไม่เหลือใครเลยจะต้องสู้กับมัน
อืม
ถูกไหมจนสามารถหลุดรอดผ่านมาได้ โอ้โหและปัจจุบันประกอบอาชีพ
ก็มาเปิดร้านสักคิ้วอาชีพเดียวที่แบบตอนแรกก็อยู่ที่ไหนก็โดนไล่ออกหมดอะ
อืม
โดนไล่ออกด้วยเพราะอารมณ์
อืม
คือตอนนั้นทำงานประจำอะไรก็แล้วแต่ก็ยังเสพยังยังมีเสพมีมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังยุ่งก็โดนไล่ออกโดนไล่ออกเพราะว่าด้วยอารมณ์
อืม อืม
อารมณ์แม่งร้อนจัดแม่งมันละมันแรงจัดอะไรอย่างเงี้ยอืมพอวันนึงที่เราตั้งมั่นแล้วเราจะเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มาอยู่อาชีพสักคิ้วนี่แหละ
อืม อืม ครับ อืม
สักคิ้วเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนมากซึ่งใครๆก็มองดูว่าไม่น่าจะทำได้
อืม
กลัวจะเอาเข็มไปปัก
เออเออเออ
ปากเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยแบบแต่เราทำได้เพราะว่ามันฝึกให้เราอดทนมาก
อืม
ฝึกให้เราแบบใช้ความพยายามสูงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แลกกับอัตราที่แบบพอเราได้เงินก้อนแรกของของการสักคิ้วเฮ้ย แม่งได้เยอะเยอะเนอะ ขายยาแม่งยังไม่เยอะเท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหลือเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ภูมิใจในแบบเห็นเงินแบบจับก้อนแรกว่าเออ
อืม อืม จะเป็นเงินที่แบบสุจริต
สุจริตด้วย
จากน้ำพักน้ำแรงอืม
ใช่ พ่อแม่นี่นอนไม่ต้องผวาแล้ว
อืม
เพราะแต่ก่อนพอแบบมีโทรศัพท์มาเนี่ยแม่จะต้องผวาแล้ว
อืมอืมอืมคำนึกออกออก
ว่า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 ลูกเนี่ยว่าโทรปลายสายอ่ะ
อืม
จะให้กูไปหาที่โรงพักหรือโรงพยาบาล
อืม
เพราะว่าขับรถก็เร็วใช่ไหมเออจนตัดนิ้วตัวเองอ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยเห็นไหม
ตัดนิ้วตัวเอง
ผล ผลของการติดยาเนี่ยแหละตัดนิ้วตัวเอง
เฮ้ย ใช้โคตรเด็ดเลย
อืม
ส่วนใหญ่เห็นแต่ผู้ชายเพื่อนผมนะ
อืมอันเนี้ย
ตัดนิ้วตัวเองคนหนึ่งเจ้าแอลโอรสตัดนิ้วของเขานิ้วก้อย นี่ของแท้ดูขอทีขอที ตัดนิ้วตัวเองเลยติดยาจนตัดนิ้วตัวเองเลย
ตัดนิ้วตัวเองเพราะว่าขับรถ
ขอนิดนึง
เฮี้ยวมากไง ขับรถเร็วขับรถอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขับรถแล้วก็แบบเหมือนมันมันอารมณ์มันรุนแรงอ่ะพออารมณ์มันรุนแรงแล้วมัน
ใจ ใจโคตรถึง
ก็แบบขับรถแบบเหมือนมันสวนมาสวนมาตะโกนอะไรเงี้ยก็แบบจะตะโกนกำลังจะตะโกนด่ามึง
อืม มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
ขับ มอเตอร์ไซค์นี่แหละตัดตัดตัดนิ้วตัวเองเลยอ่ะเออไอ้ที่เป็นแฮนด์ใช่ไหมเป็นแฮนด์แล้วชอบขับรถแบบเหมือนเอานิ้วก้อยคากริ๊กกริ๊กกริ๊กอย่างเงี้ยเออแล้วรถมันเบียดมาทางขวาเราก็แบบ
โอ้โห อืม ครับ อืมอืม อืมอืม
เบียดฮะ
อืม
อืมเบียดหาแต่เสร็จ
อ่าปั๊บปั๊บ
พอนิ้วพอกำลังจะเสยอ่ะยังไม่รู้ว่าตอนนั้นนิ้วยังขาดนะเสยผมกำลังจะด่าแต่เห็นว่าอะไรมันติ้งติ้งติ้งวะมาดู
อืม
เฮ้ยนิ้วกูนิ้วขาดอะไรอย่างเงี้ยแบบ เพื่อนมันก็แบบนี่ไงนิ้วมึง
โอ้
อืมอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเออมันก็เป็นผลของแบบอารมณ์อ่ะเออโดยที่แบบตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เพราะฤทธิ์ของยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แบบพอวันที่เราเลิกเลิกเลิกได้หมดทุกอย่างแล้วเรามาดู
อืม อืมอืม เนี่ย
ทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดแหละคือนิ้วมันขาดไป
ผมนั่งคุยพี่พิมพ์นะชอบมากเลย เหมือนผู้ชาย พี่พิมพ์เหมือนผู้ชาย เออนั่งคุยแต่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมาถึงเนี่ยพี่เหมือนผู้ชายเลยเหมือนแบบโคตรแมนอ่ะเออ
เคยเรียนหญิงล้วนแล้วเป็นทอม
อ๋อโอเคโอเคมันมันมันนั่งคุยแล้วมันเหมือนแบบเฮ้ยแต่มันถูกคอจังวะมันดูเหมือนผู้ชายสุดท้ายครับพี่อ่ะ วันนี้พี่ก็ประสบความสำเร็จชีวิตมีบทเรียนชีวิตมากมายที่ทำให้ครอบครัวเสียใจอ่ะฝากถึงคนดูอาจจะมีคนที่อาจจะตกอยู่สภาวะเดียวกับพี่ก็ได้ปัจจุบันให้กำลังใจเขาหน่อยก็ได้ฮะ
อืม ก็ คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่กระบวนความคิดของเราเนี่ยเป็นหลักเลยถ้าเราคิดแน่วแน่แล้วแน่วแน่แล้วหาเป้าหมายในชีวิตให้เจออะ แล้วเราทำทำตามเป้าหมายนั้นให้สำเร็จอะมันก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดระหว่างทางความคิดของเราวอกแวกหรือไม่เด็ดเดี่ยวพอมันก็จะกลับไปสู่กระบวนการเดิมๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเวลาทำเร็วอะแป๊บเดียวคิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่สำคัญคือใจอะมันต้องเด็ด
ขอบคุณพี่พิมพ์มากๆเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูอาจจะได้แรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยบ๊ายบายสวัสดีครับ